ต่อไปครับ สกลนคร ลูกอีกะลี ลูกบักกะลี ในเมื่อเราต่อต้าน ก็คือขายลูกกินนี่แหละลูก ในเมื่อเราต่อต้านไม่เลิก ในเมื่อคุณไม่เลิกอาชีพนี้ เราชาวสกลนคร เราอยากจะเอามาไว้ในอ้อมกอด เอาเขาเรียกว่าอ้อมกอดไหม คือพยายามจะไปรับ ก็คืออาชีพค้าประเวณี นี่คือเรื่องจริงนะลูก อาชีพค้าประเวณี เราอยากทำไหม เราอยากทำไหมอาชีพนี้ เราอยากทำไหม ไม่อยากทำใช่ไหม เออ นั่นแหละ ก็คือ <coughs> ทีนี้จะเข้ามาเป็นดีๆนะ ก็คืออาชีพค้าประเวณีนี่แหละ ถ้าว่าภาษาอีบ้านเฮา บ้านเฮาไปสีคนอื่น ได้เงิน แต่ว่าผลตามมามันหลาย ผลเสียผลใด ไหน ใครที่ยังไปอยู่อ่ะ เดี๋ยวพวกผมจะจัดที่ให้ ไม่ครับ เอาออกจากสกลนครครับ สกลนครต้องปราศจากครับ ครับ ไม่ได้ครับ ครับ ใครจะเอา เอาขึ้นมาหนึ่งคน